ผู้ชุมนุมเยาวชนปลดแอกตำรวจปะทะกันยื้อยุดแนวกั้นรั้วลงถนน จากกรณีที่กลุ่มนักศึกษาในนามเยาวชนปลดแอกนะครับนัดชุมนุมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยในวันนี้ครับ 18 กรกฎาคม เวลา 17 นาฬิกาเพื่อแสดงออกแนวคิดทางการเมืองครับโดยที่ในช่วงแรกของการชุมนุมนั้นมีรายงานว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจเปิดเครื่องขยายเสียงและอ่านข้อกฎหมายต่างๆตลอดเวลาเช่นพรบจราจรและพรกฉุกเฉินทางนี้ครับมีรายงานว่าระหว่างการชุมนุมนั้นมีเจ้าหน้าที่ตำรวจครับได้นำรั้วมากั้นบริเวณถนนขณะที่กลุ่มผู้ชุมนุมครับได้ช่วยกันดันแผงเหล็กดังกล่าวลงสู่บริเวณถนนครับเป็นภาพการปะทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจและประชาชนขณะที่ตำรวจและทหารครับตรึงกำลังไว้ในบริเวณโดยรอบตลอดการชุมนุมครับ นอกจากนี้ครับยังมีการเผยแพร่คลิปที่เจ้าหน้าที่ตำรวจครับและกลุ่มผู้ชุมนุมมีการยื้อยุดกันบริเวณแนวรั้วจนผู้ชุมนุมสามารถลงไปบนถนนได้ในที่สุดขณะที่ผู้จัดกิจกรรมครับได้นำโต๊ะมากางบนถนนเพื่อทำการปราศัยและมีการร้องเพลงแรปประเทศกูมีระหว่างการชุมนุมด้วยครับ
กฎหมายจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งเพื่อที่จะรักษาความสงบเรียบร้อย และความ กองบังคับการตำรวจนครบาล กองบัญชาการตำรวจนครบาล จึงขอนำมาตราต่างๆตามประมวลกฎหมายอาญามาให้พี่น้องได้รับทราบตามขั้นตอน ตามผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 348 ผู้ใดทราบคำสั่งของเจ้าพนักงานต้องจัดการตามอำนาจหน้าที่กฎหมายให้ไว ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งนั้นโดยไม่มีเหตุหรือข้อแก้ตัว ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน10 วันหรือปรับไม่เกิน 5,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ มาตรา 385 ผู้ใดโดยไม่ได้รับอนุญาตไม่ชอบ ขวางทางสาธารณะจนอาจถึงแก่ความปลอดภัย การจราจรโดยวางหรือทอดทิ้งสิ่งของ หรือโดยกระทำด้วยประการอื่นใดซึ่งการกระทำนั้นเป็นการ ต้องระวางโทษปรับไม่เกิน 1,000 บาท 100 ความ